โอ้ยลูกชายสุดหล่อ ขับรถมาเจ็ดร้อยโลเพื่อจะมาเล่นโยโย่แลนด์ ป๊าป๊าก็ยังไม่ให้อยากมาตอนนี้เพราะว่ามันติดภาระหลายเรื่องแต่ว่ามาแล้วก็ต้องมาเล่นละ เล่นทั้งวันเลยนะวันนี้นะโอเคไหม แล้วเปียโนจะเอาไหม แล้วใครจะรับเปียโนอยู่ที่บ้าน มีใครอยู่ที่บ้านไหม น่าแหละปัญหามันอยู่นี่แหละ ชายหล่อไหม เอ้ยทำไมลูกชายมันหล่อเนี่ยหล่อไหมลูก แล้วหนูเขียนภาษาไทยได้ยัง หนูต้องตั้งใจเรียนนะแล้ว iPad ได้ใช้อยู่ไหม ชอบไหม อ่าโอเค ใช่ ติดลอกตรงไหน ไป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 เรียนถึงเวลาแล้ว
และที่นั่งเรากดบัตรแล้วตรงนะคะ
วันนี้เจ้าเมืองมาเล่นอะไร ปิดเทอมมาเล่นอะไรลูก ถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากดิ โอ้โหหล่อจังเลย ฮะ วันนี้เจ้าเมืองมาเล่นโอ้โห ขับรถมาจากอุบลป๊าก็งานยุ่ง แค่มาเล่นรถไฟเนี่ย เจ้าเมือง เจ้าเมือง ลูกชายมาจากอุบลมาเพื่อจะมาเล่นในเนี้ยเล่นโยโย่แลนด์เนี่ยโอ้โหตายกู เออ ชอบจังเลยไอโยไอเนี่ย เห็นไหม ชอบจังเลยลูกชายเรา ชอบจังเลย ชายชอบจังเลย มันจะชอบอะไรหนาวะ มาจากอุบลก็มาเล่นอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย เจ๊ ถอดดีๆสิเนี่ยเห็น วันนี้ทำอะไร มาโยโย่แลนด์เหรอ โอ้ย รักมากเลยโยโย่แลนด์เนี่ย เออ กลับมาครับ มาได้ยังไงป้าก็เซอร์ไพรส์มาก ขับรถมาเจ็ดร้อยโลเพื่อจะมาลูกมาเล่นรถไฟบ้านบอล บ้าตาย ป๊าป๊ากำลังวางแผนว่าจะให้มาเมื่อไหร่เลยกำลังเคลียร์คิวงานเออเอามาก็มามา ฮะ เออ ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ สุดยอดคุณแม่ number one ของคุณแม่เนี่ยในประเทศนี้เลยให้รางวัลเลย พี่เมย์โอ้โหเก่งจริงๆเลย คุณแม่คนสวยมารอลูกชายสองคนดู เจ้าเมือง มิน เอ๊ะสนุกไหมลูก มินสนุกไหมลูก สนุกจังเลย มาเพื่อนี้เหรอ แค่นี้ พี่เมืองเร็ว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  พี่มินเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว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  ตอนนี้สองพี่น้องกำลังแข่งไล่ชนกันอยู่ครับ เจ้าเมืองไล่ชนเจ้ามินเลยเร็วเร็วขับเร็ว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  เจ้ามินเร็ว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  เจ้าเมือง ดู สามแม่ลูก มาเพื่อ ฮะ มากรุงเทพเพื่ออะไรเนี่ย มานี่มานี่มานี่ เจ้าเมืองเจ้าเมือง คุณแม่มองกล้องดิ เจ้าเมืองเจ้ามิน มิน เอ๊ เจ้าเมือง มองกล้องดิอร่อยไหม ตอนนี้ก็คือเรามา มากินข้าวกลางห้างนะครับ ครั้งแรกของการกินข้าวนะครับมิติใหม่ของการกินข้าวกลางห้างโอเคคุณแม่อร่อยไหม ยังไงจามินอร่อยไหมลูก อร่อย นี่ครับบรรยากาศกินข้าวกลางห้างซีคอนสแควร์นะมีสาวๆสวยๆด้วยนะโอ้ยนางฟ้าโอ้อันนี้โอ้ยนางมาร <laughs> วันนี้สุดหล่อของป๊าทั้งคู่เลยนะ โอ้ยนางฟ้าอยู่ตรงนี้นี่นางฟ้าเลยนะเนี่ย สวยมากเลยครับ นางฟ้าหันมาปุ๊บเจอนางมาร อ้าวไม่เป็นไรนางมารนะ
จะเป็นนางมาร
รักนางมารไหมลูก นางฟ้าอยู่นู่นนางมารอยู่นี่โอเค ทำอะไร ทำอะไร บ๊ายบาย สองพี่น้อง โอ้เจ้าเมือง มิน เจ้าเมืองถอดหน้ากากยี่ถอดหน้ากากหน่อยถอดหน้ากากหน่อยแบบว่าถ่ายรูปอยู่ โอ้ ความภูมิใจของเราไปพาไอ้สองตัวได้มา โอเคมามามา ดูเขาสนุกกันใหญ่เลยครับ เจ้าเมือง เจ้าเมือง แมว คุณแม่หันมาหน่อยดิคุณแม่คุณแม่ โอเคนี่ฮะวันนี้มาพาลูกมาจากตจว มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อ่า เจ้าเมืองเจ้าเมืองทำไมใส่หน้ากากทำไมอะดูไม่หล่อเลย ล่องแก่งนะลูกล่องแก่งเหรอ เย้สนุกไหมลูกสนุกไหม จามินเจ้าเมืองมาเล่นทรายนะ ก็มันจ้างคุยกัน ทำอะไร โอเค ไหลลง ก็ มาแล้วก็ต้องมา มากิน นะ มากินร้านโปรดที่กินประจำประจำกันตั้งแต่ไอตัว ตัวโตอยู่ในท้องมาถึงไอตัวเล็ก นะ เออจนพนักงานจำได้หมดแล้วเนี่ยว่ามากินอะไรที่เดิมอร่อย นานๆกินทีอร่อยมากเลยแล้วเบิ้งอร่อยไหมลูก
เอาสายแตงโมอีก ไม่พอ ป๊าป๊าเอาช้อนมะเขือเทศหน่อย เอาต้องขาแห้งหนูแล้ว
อะไรลูก
ป๊าป๊า
อะไรหมด เซเว่นนี่คือญาติเขาละ ดูนักช็อป ดูชอบจังเลยเซเว่นเนี่ยพี่น้องคู่นี้ เร็ว สี่ เออมันชอบ
อีกหนึ่งอย่าง
กี่อย่างอีกอันนึงเร็ว
ไม่ต้องเร็ว
โอ้มินซื้อได้ยัง นักช็อปแห่งประเทศไทย ได้ยัง